นโยบายและแนวปฏิบัติด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัยและสิ่งแวดล้อม เครือเจริญโภคภัณฑ์มุ่งมั่นที่จะทำให้บุคลากรและผู้เกี่ยวข้องในการทำงานมีคุณภาพชีวิตที่ดี ภายใต้การบริหารจัดการด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัยและสิ่งแวดล้อมที่มีประสิทธิภาพ ซึ่งถือเป็นปัจจัยสำคัญต่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน ตลอดจนช่วยในการปรับปรุงการทำงานให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น จึงได้จัดทำนโยบายและแนวปฏิบัติด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัยและสิ่งแวดล้อมขึ้น เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้มีสภาพแวดล้อมในการทำงานที่มีสุขอนามัยและปลอดภัยให้สอดคล้องกับนโยบาย กฎหมาย ข้อกำหนด และมาตรฐานสากลที่เกี่ยวข้อง เพื่อนำไปสู่เป้าหมาย ปลอดอุบัติเหตุในการทำงาน รวมทั้งลดความเสี่ยงของการเจ็บป่วยที่เกี่ยวข้องกับการทำงานของพนักงาน ผู้รับเหมาและผู้มีส่วนได้เสียในการดำเนินธุรกิจตลอดห่วงโซ่คุณค่า ซึ่งส่งผลให้เกิดการพัฒนาระบบการจัดการอย่างต่อเนื่อง โดยเครือกำหนดให้มีมาตรฐานการจัดการความปลอดภัย อาชีวอนามัยและสิ่งแวดล้อม ประกอบด้วย 15 มาตรฐานการบริหารจัดการ ซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกระดับสามารถนำไปประยุกต์ใช้ เพื่อเป็นแนวทางปฏิบัติขั้นพื้นฐาน เพื่อให้บรรลุเป้าหมายความยั่งยืนของเครือ ได้แก่ อัตราการเสียชีวิตเป็นศูนย์ และอัตราการบาดเจ็บถึงขั้นหยุดงานเป็นศูนย์ ตลอดจนลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ซึ่งมีวัตถุประสงค์และขอบข่ายดังนี้ มาตรฐานที่ 1 ความมุ่งมั่นรับผิดชอบของผู้นำ เพื่อให้ผู้บริหารได้ตระหนักและเข้าใจถึงบทบาทหน้าที่ในฐานะผู้นำ ซึ่งต้องปฏิบัติเป็นต้นแบบ มีความรับผิดชอบและแสดงถึงความมุ่งมั่นในด้านความปลอดภัยและสิ่งแวดล้อม โดยมาตรฐานนี้ครอบคลุมถึงความรับผิดชอบของผู้บริหารทุกหน่วยงานในเครือ เพื่อเป็นแบบอย่างในการสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยในองค์กร ในการแสดงออกถึงความมุ่งมั่น สื่อสารและดำเนินงานด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัยและสิ่งแวดล้อม เพื่อให้เป็นไปตามนโยบายและมาตรฐานการจัดการความปลอดภัย อาชีวอนามัยและสิ่งแวดล้อมเครือ ไปสู่บุคลากรที่ทำงานภายใต้องค์กร เช่น พนักงาน ผู้รับเหมา ผู้รับเหมาช่วง เป็นต้น มาตรฐานที่ 2 โครงสร้าง บทบาท หน้าที่และความรับผิดชอบ เพื่อให้มั่นใจว่าบริษัทมีการจัดทำ ดำเนินการ และคงไว้ซึ่งการบริหารงานตามมาตรการจัดการด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัยและสิ่งแวดล้อม มาตรฐานนี้จึงครอบคลุมถึงการกำหนดโครงสร้าง บทบาท หน้าที่และความรับผิดชอบของผู้บริหาร พนักงาน และผู้ที่เกี่ยวข้องกับการบริหารงานด้านความปลอดภัย มาตรฐานที่ 3 การบริหารความเสี่ยง เพื่อให้การจัดการความเสี่ยงด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัยและสิ่งแวดล้อม เป็นส่วนหนึ่งของการวางแผนธุรกิจ บริษัทจึงต้องมีระบบการบริหารความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้น ทั้งด้านความปลอดภัยและด้านอื่นๆ เช่น ชื่อเสียง กฎหมายและกฎระเบียบที่ต้องปฏิบัติตาม การปรับปรุงพัฒนากระบวนการควบรวม ขยายกิจการ การขายกิจการ การรื้อถอน และปิดโครงการ ซึ่งเกี่ยวข้องกับโครงการทั้งทางตรง และระบบสนับสนุน รวมถึงปัจจัยด้านบุคลากร วัตถุดิบ ส่วนประกอบ อุปกรณ์และเครื่องจักร เป็นต้น มาตรฐานที่ 4 การบริหารการเปลี่ยนแปลง เพื่อให้มีการจัดการความเสี่ยงด้านความปลอดภัย เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างเป็นระบบ มาตรฐานนี้จึงครอบคลุมถึงการเปลี่ยนแปลงผลิตภัณฑ์และบริการ เทคโนโลยีและกระบวนการที่เกิดขึ้นใหม่ รวมทั้งทำเลที่ตั้งของสถานที่ปฏิบัติงาน ระบบการทำงาน อุปกรณ์ และบุคลากร กฎหมายและข้อกำหนดที่เกี่ยวข้อง มาตรฐานที่ 5 การปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัยและสิ่งแวดล้อม เพื่อให้มั่นใจว่าองค์กรมีระบบและการดำเนินงานที่รับประกันได้ว่าการดำเนินการเป็นไปตามกฎหมาย กฎระเบียบ มาตรฐาน และข้อกำหนดที่เกี่ยวข้องด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัยและสิ่งแวดล้อม มาตรฐานนี้ให้พิจารณาครอบคลุมถึงข้อกำหนดทางกฎหมาย ข้อตกลง ข้อผูกมัด สัญญา มาตรฐาน และข้อกำหนดอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับประเด็นด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัยและสิ่งแวดล้อมของโครงการ กิจกรรมของทุกกลุ่มธุรกิจหรือเขตประเทศ มาตรฐานที่ 6 วางแผน วัตถุประสงค์และเป้าหมาย เพื่อให้ประเด็นด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัยและสิ่งแวดล้อม เป็นส่วนหนึ่งของการวางแผนธุรกิจ มาตรฐานนี้จึงครอบคลุมถึงการกำหนดวัตถุประสงค์ เป้าหมาย ดัชนีชี้วัด และแผนงานด้านความปลอดภัย ในระดับสายธุรกิจ เขตประเทศและหน่วยงาน เพื่อให้เกิดประสิทธิผลการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง มุ่งสู่การดำเนินธุรกิจอย่างยั่งยืน มาตรฐานที่ 7 ความรู้ความสามารถ ความตระหนัก และวัฒนธรรมองค์กร เพื่อการพัฒนาให้บุคลากรทุกระดับมีความรู้ ความสามารถ และจิตสำนึกด้านความปลอดภัย โดยมาตรฐานนี้ครอบคลุมถึงการจัดทำแผนการฝึกอบรม การสอนงาน ที่รวมถึงการใส่ใจดูแลสุขภาวะของพนักงาน เพิ่มความรู้ความสามารถ และการสร้างจิตสำนึกให้กับผู้บริหาร พนักงาน และผู้รับเหมาที่เกี่ยวกับความปลอดภัย มาตรฐานที่ 8 การสื่อสาร การปรึกษาหารือ และการมีส่วนร่วม เพื่อให้มีการสื่อสารในรูปแบบต่างๆ อย่างมีประสิทธิภาพ มาตรฐานนี้ครอบคลุมถึงการสื่อสาร การเตือนอันตราย การให้คำปรึกษา และการมีส่วนร่วมระหว่างผู้ที่เกี่ยวข้อง ทั้งภายในและภายนอกองค์กร ในประเด็นด้านความปลอดภัย รวมถึงข้อร้องเรียน การรายงานผลการดำเนินงาน ความคิดริเริ่ม และแผนชุมชนสัมพันธ์ มาตรฐานที่ 9 การวัดผลการดำเนินงาน เพื่อให้องค์กรเกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง บริษัทจึงต้องมีระบบการวัดผล และการติดตามผลการดำเนินงาน ซึ่งครอบคลุมถึงการติดตาม การตรวจสอบความสอดคล้องของระบบบริหารงาน และวัดประสิทธิผลการดำเนินงานด้านความปลอดภัย การกำหนดการแก้ไขและป้องกัน รวมทั้งการทบทวนผลการดำเนินงาน และทบทวนโดยฝ่ายบริหาร มาตรฐานที่ 10 การตรวจประเมินภายใน เพื่อลดความเสี่ยงของการไม่เป็นไปตามนโยบาย มาตรฐานการจัดการความปลอดภัย บริษัทจึงต้องมีระบบการตรวจประเมิน ระบบการจัดการและประสิทธิผลการดำเนินงาน ด้านความปลอดภัยอย่างสม่ำเสมอ โดยมาตรฐานนี้ครอบคลุมถึงการตรวจประเมินที่ดำเนินการโดยบุคลากรภายใน หรือภายนอกองค์กรที่มีความเป็นอิสระจากหน่วยงานที่ถูกตรวจประเมิน มาตรฐานที่ 11 การจัดการเหตุฉุกเฉินและวิกฤตการณ์ เพื่อให้มั่นใจว่าบริษัทมีการเตรียมความพร้อมเพื่อตอบสนองต่อวิกฤตการณ์และสถานการณ์ฉุกเฉิน มาตรฐานนี้จะครอบคลุมถึงการเตรียมการและตอบสนองกับวิกฤตการณ์หรือสถานการณ์ฉุกเฉิน รวมถึงภัยธรรมชาติ ซึ่งส่งผลกระทบต่อความปลอดภัยที่เกี่ยวข้องกับพนักงาน ผู้รับเหมา บุคคลที่เข้ามาใช้พื้นที่และชุมชนใกล้เคียง มาตรฐานที่ 12 การรายงานและสอบสวนอุบัติการณ์เพื่อให้มีระบบการรายงานและสอบสวนอุบัติการณ์ที่มีประสิทธิภาพ ทราบถึงสาเหตุที่แท้จริง มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อป้องกันการเกิดซ้ำ มาตรฐานนี้ครอบคลุมถึงอุบัติการณ์ซึ่งรวมถึงอุบัติเหตุ และเหตุการณ์เกือบเกิดอุบัติเหตุ หรือ Near Miss สภาพการทำงานที่ไม่ปลอดภัย และไม่เป็นไปตามข้อกำหนด ขั้นตอนรายงานและสอบสวนอุบัติการณ์ สภาพการดำเนินงานที่ไม่สอดคล้องกับกฎหมาย และข้อกำหนดอื่นๆ ซึ่งอาจเกิดผลกระทบในทางลบกับบุคคล สิ่งแวดล้อม หรือทรัพย์สิน มาตรฐานที่ 13 การออกแบบและการตรวจสอบด้านความปลอดภัยและสิ่งแวดล้อม เพื่อให้มั่นใจว่าโครงการใหม่ๆ เช่นการก่อสร้าง การติดตั้งใหม่ ซึ่งรวมถึงการควบรวมกิจการหรือการร่วมทุน ได้มีการตรวจสอบการดำเนินงานด้านความปลอดภัยและสิ่งแวดล้อม รวมถึงประเด็นด้านชุมชน สังคม และสิทธิมนุษยชน มาตรฐานนี้ครอบคลุมถึงการเลือกที่ตั้งโครงการ การออกแบบ การก่อสร้าง ติดตั้ง เป็นต้น ซึ่งครอบคลุมถึงประเด็นที่มีผลกระทบถึงชุมชน และประเด็นด้านสิทธิมนุษยชน มาตรฐานที่ 14 การจัดการด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัยและสิ่งแวดล้อมของคู่ค้าและผู้รับเหมา เพื่อให้การจัดซื้อจัดจ้างที่เกี่ยวกับการจัดการด้านความปลอดภัยเป็นไปอย่างมีประสิทธิผล มีการควบคุมผลกระทบไม่ให้เกิดขึ้น หรือมีผลน้อยที่สุด ครอบคลุมถึงการจัดซื้อจัดจ้างที่ก่อให้เกิดผลกระทบต่อความปลอดภัย ต่อกิจกรรมของบริษัท ตลอดห่วงโซ่อุปทาน การจัดซื้อครอบคลุมถึงสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับวัตถุดิบ สารเคมี เครื่องมือ เครื่องจักร อุปกรณ์ เป็นต้น การจัดจ้างผู้รับเหมา ครอบคลุมถึง การจ้างผลิต บริการ การพัฒนาผลิตภัณฑ์ การก่อสร้าง การขนส่ง มาตรฐานที่ 15 การควบคุมการดำเนินงาน การตรวจสอบและดูแลรักษา เพื่อให้มีการจัดทำขั้นตอน วิธีการ คู่มือ แผนงานสำหรับการควบคุมการดำเนินงาน ตรวจสอบให้มีความปลอดภัยอยู่เสมอ มาตรฐานนี้ครอบคลุมถึงการควบคุมการดำเนินงานต่างๆ เช่น การทำงานกับสารเคมีอันตราย การซ่อมบำรุงต่างๆ การติดตั้ง รวมถึงการตรวจสอบเครื่องมืออุปกรณ์ เครื่องจักรที่มีความสำคัญ เช่น อุปกรณ์ควบคุมมลพิษ ระบบบำบัดน้ำเสีย กาดเครื่องจักร ระบบดับเพลิง ระบบเตือนภัย เป็นต้น สุดท้ายนี้เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่ามาตรฐานนี้จะช่วยให้องค์กรของเราเป็นองค์กรที่พนักงานของเรา ผู้รับเหมาของเราทำงานอย่างมีความสุข กลับบ้านทุกวันด้วยความปลอดภัย มีสุขภาพและคุณภาพชีวิตที่ดี ตลอดจนไม่สร้างผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและสังคม เพื่อเติบโตอย่างยั่งยืนไปพร้อมๆกัน